สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลวดีเผ่าภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยาปานขาวค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอในเรื่องของลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ วัตถุดิบนะคะจะประกอบไปด้วย1ลูกชิ้นปลา1กิโลกรัมเท่ากับ90บาทค่ะ2น้ำมันพืช1ลิตรเท่ากับ37บาทค่ะ
อุปกรณ์นะคะ 1. กระทะ 2. ตะหลิว 3. กระชอน 4. แก๊ส 5. ไม้แหลม1แพ็ค ราคาประมาณ15บาทค่ะ 6. ถุงร้อน ครึ่งโล ราคาประมาณ22บาทค่ะ ขั้นตอนการคิด DM DL MO นะคะ DM เท่ากับลูกชิ้นปลาระเบิด1กิโลกรัม บวกน้ำมันพืช1ลิตร เท่ากับ90บวก37เท่ากับ127บาท DL เท่ากับค่าแรงงานคนทอดลูกชิ้นปลาระเบิด เท่ากับ100บาทค่ะ MO เท่ากับไม้แหลมบวกถุงร้อน เท่ากับ15บวก22เท่ากับ37บาทค่ะ
การคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการผลิตลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ค่าแรง DL เท่ากับ100บาท ผลิตได้100ชิ้นค่ะ รวมต้นทุนการผลิตเท่ากับ DM บวก DL บวก MO เท่ากับ127บวก100บวก37เท่ากับ264บาทค่ะ รวมต้นทุนการผลิตต่อชิ้นนะคะ เท่ากับรวมต้นทุนการผลิตต่อชิ้น หารด้วยจำนวนที่ผลิตได้ค่ะ เท่ากับ264ส่วน100นะคะ เท่ากับ2.64บาท เท่ากับ3บาทค่ะ จะขายสินค้าในราคา4บาทต่อชิ้นค่ะ
การคิดจุดคุ้มทุนในการผลิตนะคะ
คือจะให้ stop เพราะว่าหน้านี้ไม่ได้นี่กันเลย การคิดจุดคุ้มทุนในการผลิตนะคะ P วงเล็บ x เท่ากับ FC บวก V บวกวงเล็บ x นะคะ FC เท่ากับ37 VC เท่ากับ127บวก100ส่วน100ค่ะ เท่ากับ2.27 P เท่ากับ4 V เท่ากับ2.27 FC เท่ากับ37ค่ะ
Px เท่ากับ FC บวก Vx 4x เท่ากับ37บวก2.27วงเล็บ x 4x ลบด้วย2.27วงเล็บ x เท่ากับ37 1.73เท่ากับ37ส่วน1.73 x เท่ากับ35.27เท่ากับ35ชิ้นค่ะ จุดคุ้มทุนเท่ากับ35ชิ้น ยอดขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ35คูณ4เท่ากับ140บาทค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ